ช่วงพักเบรกรับชมการแสดงจาก
ขอเสียงปรบมือดังให้กับไลน์แดนซ์ซื่อตรง one two three ไม่ใช่อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับขออนุญาตขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เอาแล้วก็ตบมือตามจังหวะเพลงไปได้นะครับให้กำลังใจนะครับชมรมแม่บ้านได้นะครับ ครับตามเสียงเพลงได้เลยครับหรือใครสนใจก็ มีกระโปรงสักนิดหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวปีหน้ารับรองมีแน่นอนครับสมาคมแม่บ้านบอกนะครับ เราเป็นการกระเซ้าเย้าแย่กันเลยครับ เป็นรายแดนซ์นะครับของหมู่บ้านซื่อตรงนะครับให้รวมกลุ่มนะครับได้ออกกำลังกายหลังจากนะครับว่างเว้นจากงานบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านถูกถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจนะครับก็ปีหน้าสนับสนุนกันใหม่ได้นะครับ เราก็มาร่วมสร้างสีสันนะครับให้กับพี่น้องชาวเทศ
เห็นแม่แม่มาเต้นอย่างนี้
ใช่ครับคนนี้ส่วนใหญ่แถวบ้านผมก็จะ ตั้งแต่พัฒนากันมาตั้งแต่แปดขวบสิบขวบสิบสองขวบนะครับจนไปถึงรุ่นประถม
ยันยันรุ่นใหญ่
ใช่ครับก็พัฒนากันครับใช่ใช่พื้นที่ออกกำลัง สุขภาพดีครับเกิดจากการเราที่ออกกำลังกายนะครับให้สุขภาพเราได้แข็งแรงนะครับไม่นะครับเหน็ดเหนื่อยจากการงานเกินไปแล้วก็การออกกำลังกายหวานนะครับนี่แจกรอยนี้นะครับ ดูสมาคมแม่บ้านรอสักครู่หนึ่งนะครับตรงนั้นก่อนเดี๋ยวขอ
แดนก็คือ พี่โดมพี่โดมลองชูมือสูงๆหน่อยครับพี่พี่
ท่านไหนครับพี่โดมโอเคครับนี่รวมรายแดนขึ้นมาครับก็รวมตัวสมาคมแม่บ้านนะครับที่รักการออกกำลังกายนะครับได้มีพื้นที่นะครับสการเทศบาลนะครับหมู่บ้านซื่อตรง ครับก็ลำดับต่อไปนะครับก็ใกล้เวลาแล้วนะสำหรับ